สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับเกี่ยวกับบำนาญแห่งชาตินะครับวันนี้ในหน้าเพจของเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนะครับหรือว่าเพจบำนาญแห่งชาติได้โพสต์ข้อความนี้นะครับปาร์ตี้ปิ่นโตบำนาญแห่งชาติขึ้นหน้าหนึ่งขนาดนี้หวังว่านายกคงเห็นและรีบเซ็นรับรองร่างกฎหมายบำนาญแห่งชาติโดยเร็วปล.การเซ็นรับรองจากนายกไม่ได้หมายความว่านายกจะเห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้หรือไม่ แต่คล้ายๆเหมือนกับการลงนามอนุญาต ที่ให้กฎหมายบำนาญแห่งชาติได้ไปต่อได้มีโอกาสถูกหยิบมาอภิปรายในสภาว่ามีสสพรรคใดเอาด้วยบ้างก็คือถ้าท่านนายกเซ็นนะครับกฎหมายฉบับนี้ก็เข้าไปในสภานะครับถึงเวลานั้นเชื่อว่าไม่น่ามีพรรคไหนออกหน้าออกมาคัดค้านนะครับและนี่นะครับพาดหน้าหนึ่งไทยรัฐนะครับ ทวงกฎหมายบำนาญนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รับหนังสือร้องเรียนจากตัวแทนเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการที่เดินทางมาทำเนียบรัฐบาลทวงถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ถึงร่างพรบ.บำนาญแห่งชาติที่เครือข่ายต้องการผลักดันให้ออกกฎหมายเป็นหลักประกันรายได้ของคนวัยเกษียณ นี่นะครับไทยรัฐลงหน้าหนึ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับเด่นที่สุดด้านบนนี้เลยนะครับและมติชนนะครับวันอังคารที่14ก็ลงเช่นกันนะครับปาร์ตี้ปิ่นโตนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ร่วมปาร์ตี้ปิ่นโตกับเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการ ที่มาเรียกร้องให้รัฐบาลผลักดันร่างพรบ.บำนาญแห่งชาติ โดยนายจุรินทร์รับปากจะช่วยผลักดันด้วย ที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมเพราะฉะนั้นงานนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะครับพรรคร่วมรัฐบาลยืนยันนะครับว่าจะช่วยผลักดันนะครับรัฐบาลจะทำเป็นเงียบหรือทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้น่าจะไม่ได้แล้วนะครับจาก Voice Online นะครับนักเศรษฐศาสตร์ย้ำผู้สูงอายุทุกคนควรได้บำนาญ 3,000 บาทต่อเดือนเบี้ยผู้สูงอายุ 600 บาทต่อเดือนไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตจริงนักเศรษฐศาสตร์หนุนประชาสังคมดันกฎหมายบำนาญถ้วนหน้า จ่าย 3,000 บาทต่อเดือนดร.เดชรัตน์ สุขกำเนิดนักวิชาการอิสระให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมข่าว Voice Online กรณีภาคประชาสังคมออกมากดดันให้รัฐบาลรับรองร่างพรบ.บำนาญแห่งชาติย้ำถ้าทำได้จริงจะไม่มีผู้สูงอายุ ตกอยู่ภายใต้เส้นความยากจนโดยนักเศรษฐศาสตร์รายนี้ย้ำว่า ตัวเลข 3,000 บาทต่อเดือนที่เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการกำหนดขึ้นมาภายใต้กฎหมายบำนาญแห่งชาติ แท้จริงแล้วเป็นการอ้างอิงจากเส้นความยากจนที่กำหนดโดยสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติวงเล็บสภาพัฒน์ที่ระดับรายรับ 2,710 บาทต่อเดือนด้วยเหตุนี้หากกฎหมายฉบับดังกล่าวผ่านได้จริงแปลว่าประชากรผู้สูงวัยของไทย วงเล็บอายุ 60 ปีขึ้นไปซึ่งตามข้อมูลจากกรมกิจการผู้สูงอายุณวันที่ 31 ธันวาคม 2562 มีทั้งหมดราว 11.1 ล้านคน หรือคิดเป็นร้อยละ 16.73 ของจำนวนประชากรทั้งประเทศ จะไม่มีใครกลายเป็นประชากรที่อยู่ภายใต้เส้นความยากจน อีกทั้งเมื่อคิดออกมารูปของงบประมาณดร.เดชรัตน์ย้ำว่าการมอบเงินบำนาญถ้วนหน้าครั้งนี้จะใช้งบราว 4 แสนล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละ 2.5 ของ GDP และแม้ตัวเลขผู้สูงอายุของไทยมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น แต่สัดส่วนรายได้ดังกล่าวก็จะไม่เกินร้อยละ 3 ของ GDP ประเทศ ซึ่งหากเทียบกันกับงบประมาณในการสนับสนุนประชากรสูงวัยของประเทศพัฒนาแล้ว ยังถือว่าห่างอยู่อีกมาก เพราะประเทศเหล่านั้นตั้งงบดูแลประชากรสูงวัยของตนเองถึงร้อยละ 8 ของ GDP ดร.เดชรัตน์สรุปผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับพรบ.ดังกล่าวว่า อาจแบ่งได้เป็น 3 ข้อหลักๆโดยประการแรกเป็นการสนับสนุนให้ผู้สูงอายุ ที่อาจตกไปอยู่ใต้เส้นความยากจนจากรายได้ที่จำกัดในปัจจุบัน มีช่องทางในการใช้ชีวิตที่ดีมากขึ้น ขณะเดียวกันก็ยังเป็นการช่วยให้ลูกหลานในวัยทำงานสามารถผ่อนคลายความตึงเครียดจากการต้องแบ่งเงินมาดูแลผู้สูงอายุ ในครอบครัวด้วย ส่วนประโยชน์ประการสุดท้ายตกอยู่ในฝั่งเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจท้องถิ่นที่จะเพิ่มสูงขึ้นตามกำลังซื้อของประชาชนที่มีมากขึ้นโดยดร.เดชรัตน์ย้ำว่าที่ผ่านมาเบี้ยยังชีพจำนวน 600 บาทต่อเดือนนับเป็นสัดส่วนเพียงร้อยละ 30 ของระดับรายได้ตามเส้นความยากจน ซึ่งไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตอย่างแน่นอน นี่เป็นบทความของท่านดร.เดชรัตน์นะครับ เป็นนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังของเมืองไทยนะครับท่านย้ำนะครับว่า ประเทศไทยสามารถทำได้จริงนะครับ และยังบอกด้วยว่าที่ผ่านมานะครับประเทศไทยเรา600 บาทต่อเดือนนี่น้อยมากนะครับประเทศอื่นเขาได้มากกว่าเราเยอะมากมายนะครับเยอะกว่าหลายเท่าตัวเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะมีบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาทด่วนจุติยืนยัน 20 กรกฎาคมนี้เงินโอนแน่นอนครั้งเดียว 3,000 นี่นะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนผมทำคลิปนี้นะครับ คืบหน้าล่าสุดแจก 3,000 บาทกลุ่มเปราะบาง 17-20 กรกฎาคม ข้อมูลตอนนั้นนะครับทางกระทรวงพม.จะเจรจากับทางกรมบัญชีกลางนะครับว่า จะโอนกันได้วันไหนนะครับตอนนั้นยังไม่ได้กำหนดวันแน่นอนนะครับว่าจะกำหนดวันที่เท่าไหร่ดีปรากฏว่านะครับตอนนี้ยืนยันแล้วนะครับ วันที่ 20 กรกฎาคมนะครับนี่ภาพจากเพจของท่านจุติไกรฤกษ์นะครับ กลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มเด็กแรกเกิด 1,394,756 รายผู้สูงอายุ 4,056,596 ราย คนพิการ 1,330,529 ราย จุติยืนยัน 20 กรกฎาคมนี้เงินโอนแน่นอนครั้งเดียว 3,000 บาทเป็นโพสต์ของเพจท่านจุติไกรฤกษ์เองเลยนะครับมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางจากผลกระทบที่เกิดจากไวรัสโควิด -19 รายละ 1,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนขณะนี้ได้รับการยืนยันจากกรมบัญชีกลางแล้วจะดำเนินการจ่ายเงินภายในวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 นี้ โดยการจ่ายเงินจะเป็นการจ่ายครั้งเดียว 3,000 บาทให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทั้ง 3 กลุ่ม รวมทั้งสิ้น 6,781,881 ราย นี่นะครับก็มีเด็ก แรกเกิดนะครับผู้สูงอายุ ที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะครับที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการนี่นะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ถามว่าส่วนที่มีข่าวว่าผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการ ไม่ต้องลงทะเบียนแต่ได้รับเงินเยียวยาอันนี้ได้จริงหรือเปล่าคะเพราะแม่ไม่เคยลงรับเยียวยา 5,000 บาท อันนี้คือได้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงท่านคะผู้สูงอายุที่มีบัตรคนพิการจะได้รับ2ส่วนหรือเปล่าคะจะได้ 3,000 หรือ 6,000 คะ อันนี้คือชัดเจนนะครับได้ 3,000 บาทนะครับจะไม่ให้ซ้ำซ้อน และเงินที่จะเข้าก็จะเข้าในสิทธิ์ของผู้พิการนะครับ ไม่ได้เข้าในสิทธิ์ของผู้สูงอายุ รอลุ้นค่ะขอให้แม่ๆได้กันทุกคนค่ะสาธุรวมถึงเด็กที่เพิ่งได้รับงวดแรกเดือนกรกฎาคม 63 ด้วยค่ะสาธุค่ะ อันนี้คือไม่ได้นะครับเขาจะให้เฉพาะที่ได้รับงวดแรกคือเดือนพฤษภานะครับถ้าหลังจากนั้นแล้วก็จะไม่ได้รับนะครับ และนี่ก็ถามนะครับว่าโอนวันเดียวจะได้ครบทุกคนจริงๆใช่ไหมคะ คนที่มีสิทธิ์ได้รอแบบมีหวังนะคะเพราะ 3,000 ในบัตรคนจนหนูมีสิทธิ์ได้แต่เงินไม่เข้าเลย ขอให้ของลูกได้นี่นะครับก็บัตรคนจน ไม่ได้กันเยอะแยะนะครับไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ไม่มีใครมาตอบนะครับถ้าแม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 แล้วแต่มีลูกที่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กจะได้อีกไหมคะอันนี้คือได้แน่นอนนะครับ พม.ยืนยันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันที่20นี้ได้รับเงินแน่นอนนะครับยืนยันครั้งสุดท้ายแล้วนะครับไม่มีเปลี่ยนวันแล้วทีแรกผมก็ลุ้นว่าจะให้ได้วันที่17นะครับเร็วขึ้นมาหน่อย4วันสุดท้ายก็ไม่ได้นะครับ ก็ได้20ตามเดิมนะครับก็รออีกหน่อยนะครับอีกไม่กี่วันก็ได้รับกันหมดทั่วหน้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะไม่เกิน20นี้นะครับคงไม่มีเลื่อนจากนี้อีกแล้วนะครับยืนยันกันขนาดนี้แล้ว ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับวันนี้ผมทนายไอทีก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ